สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่เยอรมันมาแชร์อีกแล้วนะคะ คือเราซื้อของที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงเนาะก็คือหมื่นกว่าอะไรเงี้ยทางออนไลน์แล้วเรารู้สึกว่าเราถูกโกงเนาะ ก็คือเรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่าเราอ่ะดูรีวิว Apple Watch นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซีรีส์9แล้วเราอยากได้ แต่ช่วงที่เราอยากได้อะคือเราขึ้นเวรต่อกันยาวๆ เราไม่มีเวลาจะไปซื้อเองที่ร้านอะไรเงี้ยหรือถ้ามีเวลาไปก็คือต้องเป็นแบบว่าหลังเลิกงานอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราแบบยมแล้วอะคือไม่มีแรงที่จะไปไหนอีกแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจสั่งออนไลน์ แล้วก็เทียบราคานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยว่าร้านไหนถูกสุดอะไรเงี้ยเราก็เลยเห็นของ Amazon นะถูกสุด ซึ่ง การที่เราตัดสินใจซื้อของ Amazon เนี่ยคือ เพราะว่าเราเคยสั่งแล้วเคยสั่ง e-scooter ก็คือสั่งสกูตเตอร์ไฟฟ้า ราคาก็ประมาณ12,000อะไรเงี้ยแล้วได้มาไม่ถูกใจเราแกะใช้แล้วด้วยนะ แกะเอาลงไปขับแล้ว แล้วไม่ถูกใจก็ส่งคืนได้โดยที่ไม่เสียอะไรได้เงินคืนเต็ม100%อะไรเงี้ยเราก็เลยมีประสบการณ์ที่ดีกับ Amazon เราก็เลยสั่ง Amazon อีก ซึ่งเราเข้าใจนะว่า Amazon มันเหมือน Shopee ก็คือเหมือนมี Amazon แล้วก็มีร้านค้าเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยที่มาขาย ซึ่งมันก็อาจจะมีความเสี่ยงนู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่เราไม่คิดว่ามันจะถูกโกงเพราะที่นี่คือเยอรมันอะเราเชื่อใจเยอรมันเราคิดว่าเออไม่มีใครโกงฉันหรอกที่นี่เยอรมันประเทศโลกที่หนึ่งมันไม่ใช่บ้านนอกแบบบ้านฉันอะไรเงี้ยเออเราก็เลยซื้อของจาก Amazon ซื้อ Apple Watch จาก Amazon นะ ด้วยราคา 436 ยูโรก็ประมาณ 14,000 15,000ไหมแถวๆนั้น ก็สั่งมานะคะ แล้วก็รอของปกติเนาะแล้วก็วันหนึ่งของก็มาส่งเร็วด้วยนะ ของก็มาส่งเราคิดว่าอุ๊ย Apple Watch ฉันมาแล้วฉันแกะ แกะโดยที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนเปิดพัสดุนะ แต่ว่าพัสดุไม่ได้มีร่องรอยการถูกแกะมาก่อน เราก็เลยเออไม่มีอะไรหรอก ก็แกะปกติ เอากล้องไปตั้งด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแต่ตอนเริ่มกะว่าเออเดี๋ยวจะถ่ายรีวิว unbox Apple Watch นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เอากล้องมาวางข้างก็เตรียมจะถ่าย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่ม นึกเสียใจมากเลยทำไมฉันไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มเซ็ง นั่นแหละ ก็คือแกะออกมาก็เป็นกล่องอย่างอื่นที่ไม่ใช่กล่อง Apple Watch ก็คิดไปอีก นางมโนคิดไปอีกว่า อุ๊ยเยอรมันห่อของดีจังเลย ขนาดกล่อง Apple Watch อะยังใส่เข้ามาในกล่องของสินค้าอย่างอื่นเลย เพื่อไม่ให้โจรเห็น สมมติว่าเวลาโดนเจาะโดนอะไรเงี้ยแล้วโจรมันแอบดูมันก็เออไม่ใช่ Apple Watch มันก็จะได้ไม่ขโมยคิดมโนไปอีก ก็แกะออกมา แกะออกมาสรุปคือถุงเท้า เราได้ถุงเท้าที่เป็นถุงเท้าที่เป็นมีไฟฟ้าเสียบอุ่นๆได้อะไรเงี้ยเราก็คิดโอ๊ย ยังมโนไปอีกนะว่า เอ๊ะ หรือใครมันสั่งมาเซอร์ไพรส์ฉัน เพราะมันเป็นช่วงหลังวันเกิดเราพอดี เราเข้าใจว่าอ๋อ มีคนสั่งมาให้แน่เลย ไอ้เต้าบ้าอะไรเงี้ย สรุปคือไม่มีใครสั่งให้จ้ะ เพราะว่าเช็คเลขพัสดุของที่ส่งมาจากอเมซอนกับเลขพัสดุของอีถุงกล่องถุงเท้าเนี่ยคือมันตรงกัน เราก็อ้าวชิบหายละ เราก็เลยตัดสินใจโทรหา Amazon ซึ่งพอโทรไปหา Amazon เป็นต่างชาติรับสายจ้ะ คิดในใจว่าอาชิบหายแล้วอีนี่ก็ภาษาเยอรมันก็ไม่แตกฉาน100%นึกออกปะจะแบบว่าคุยแซบเหมือนภาษาไทยเงี้ยมันก็ไม่ใช่ แล้วอีคนรับสายก็ไม่ได้เก่งภาษาเยอรมันเหมือนกันก็ต่างเสียงออกแบบแขกๆหรือพวกโรมาเนียอะไรแถวๆนั้นอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คือคุยกันเขาก็บอกว่าแบบเธอไม่ได้ของจริงๆใช่ไหมนี่ก็บอกว่าไม่ได้ แล้วเขาก็บอกว่างั้นก็ส่งคืนมาปกติ แล้วนี่ก็ถามว่าอ้าวแล้วพอส่งคืนไปอะแล้วเขาคนที่รับอะเขาจะไม่คิดหรอว่าฉันได้ Apple Watch มาแล้วฉันส่งแค่ถุงเท้าคืนไป เขาก็ถามอีกทีหนึ่งว่าอ้าวแล้วเธอไม่ได้จริงๆใช่ไหมล่ะ นี่บอกก็ไม่ได้ แต่ฉันกลัวว่าเขาจะคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลส่งคืนมาได้ตามระบบด้วยนะอะไรเงี้ย นี่ก็บอกว่าเธอโน้ตไว้ด้วยนะ ว่าฉันไม่ได้ได้ Apple Watch ฉันได้แค่ถุงเท้า โทรไปเดี๋ยวนั้นเลยแกะแล้วก็โทรไปเดี๋ยวนั้นเลย แล้วก็นั่นแหละ สรุปก็คือส่งคืนไปตามระบบ พอส่งคืนไปก็รอ รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีข้อความกลับมา ไม่มีเงินกลับมา ปกติอะเวลาที่เราส่งของคืน Amazon อะไม่เคยเข้าไปดูเลยนะว่า ของถึงไหนแล้ว แล้วเดี๋ยวเงินจะเข้าวันไหนแล้วไม่เคยเข้าไปดูเลย ก็คือส่งแล้วก็แล้วกัน แล้วก็รอเงินเข้าจบ แต่เนี้ยคือกังวล เพราะว่าเงินมันค่อนข้างเยอะหนึ่งแล้วก็มันเป็นสินค้าที่มีปัญหา เราก็เลยเข้าไปดูบ่อยๆพอเข้าไปดูก็ขึ้นทุกวันเลยว่าสินค้าอยู่ระหว่างทางสินค้าอยู่ระหว่างทางนานมาก จนเราทนไม่ไหว เราก็เลยเช็คในสลิปที่เราส่งคืนอะว่าเลขพัสดุเนี้ยที่เราส่งคืนอะมันถึงไหนแล้ว มันถึงหรือยังสรุป ถึงตั้งนานแล้วจ้ะแต่ว่าไม่มีการเขียนว่าได้รับสินค้าแล้ว ซึ่งมันก็ต้องไม่ได้เขียนว่ารับสินค้าอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าในระบบมันขึ้นว่า Apple Watch แต่สิ่งที่เราส่งคืนไปมันคือถุงเท้า มันจะขึ้นว่าส่งได้รับคืนได้ยังไงอะไรเงี้ยเราเขียนเมลไปหา Amazon อีกว่าฉันส่งของไปตั้งนานแล้วทำไมฉันยังไม่ได้เงินคืนนู่นนั่นอะไรเงี้ย Amazon ก็ส่งกลับมาว่า เสียใจด้วยนะที่ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับอะไรเงี้ยให้รออีก 3 วัน ถ้าอีก 3 วันยังไม่ได้อีก ให้ติดต่อกลับไปใหม่อ่ะเราก็รอด้วยความร้อนใจรออีก 3 วัน สรุปรออีก 3 วันก็ไม่มีอะไรตอบกลับมาทั้งนั้นทั้งเงินทั้งข้อความอะไรก็ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลย เราเลยเขียนอีเมลไปอีก ว่ายังไม่ได้คืนนะนู่นนั่นอะไรเงี้ยเขาก็ส่งกลับมาเป็นข้อความว่าเสียใจที่ยังไม่ได้คืนแล้วก็ให้กรอกแบบฟอร์ม ซึ่งแบบฟอร์มอ่ะคือค่อนข้างเยอะเหมือนมาไล่บี้กับเราอะไรเงี้ยว่าเออส่งสินค้าไปเป็นส่งสินค้ารูปร่างแบบไหนกล่องเล็กกล่องใหญ่ ส่งด้วย DHL หรือส่งด้วย Hermes ส่งด้วยในกล่องมีลักษณะยังไง ของที่ส่งไปมีลักษณะยังไงอะไรเงี้ยเราก็เขียนไปแล้วก็ส่งไปตั้งแต่วันไหน ซื้อของคำสั่งซื้อตั้งแต่วันไหนเลขคำสั่งซื้อเท่าไหร่ แล้วก็เคยมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับเราไหมหรือว่าเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็กรอกข้อมูลไปทั้งหมด สรุปคือได้เงินคืน ซึ่งรู้ป่าวว่าเรา plan ว่าถ้าเกิดไม่ได้เงินคืนนะฉันจะไปแจ้งความฉันจะไปแจ้งตำรวจไม่อีพ่อค้าก็อีคนส่งนั่นแหละมันเอาของฉันไป คิดแล้วนะ แต่คือข้อเสียของเราอะคือเราไม่มีหลักฐานเว้ยถ้าเกิดเราสมมตินะว่าเราไม่ได้เงินคืนอะเราไปแจ้งความเราก็ไม่แน่ใจว่า ว่าเขาจะทำอะไรได้ในเมื่อเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนเราเปิดไว้อะใครจะเชื่อว่าเธอพูดความจริงเธออาจจะได้ Apple Watch ไปก็ได้ แล้วก็มาโวยวายว่าได้ถุงเท้า แล้วก็เอา Apple Watch ไป แล้วก็อยากจะได้เงินคืนอีกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งเราอยากจะแนะนำทุกคนถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นประเทศโลกที่หนึ่งก็ยังมีคนโกงเราได้นะ ถ้าเวลาสั่งพัสดุอะไรมาให้ถ่ายวิดีโอตอนแกะอย่างน้อยเวลาเราไปแจ้งความอะไรเงี้ย มันก็ยังมีหลักฐานว่าเออเธอพูดความจริงนะ ไม่ใช่ว่าอีคนไทยอีนางขี้มโนที่จะมาแจ้งความเฉยๆอะไรเงี้ย เออ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ ให้ทุกคนถ่ายวิดีโอตอนรับสินค้าด้วยนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเวลาเราถ่ายแล้วถ้ามันปกติเราก็แค่ลบวิดีโอไปแค่นั้นใช่ปะเออ เสียดายมากที่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายนะ แต่ก็โชคดีแล้วแหละที่เราได้เงินคืนก็อยากจะมาเตือนทุกคนเฉยๆนะ ว่าเออให้ระวังว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบเรานะคะ ไม่งั้นจะได้ไม่ต้องกังวลแบบเราเนาะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะคะ ถ้าเกิดเราตอบได้เราก็จะทำคลิปวิดีโอตอบให้เนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย